หลังจากแต่งงานได้ไม่นาน เอกกับฝน คู่สามีภรรยาวัยทำงาน ตัดสินใจซื้อบ้านหลังเล็กๆ ย่านชานเมือง บ้านหลังนั้นตั้งอยู่ในซอยลึก ราคาถูกเกินคาด ถึงจะดูเก่า แต่ก็ยังแข็งแรง ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เจ้าของเก่าเร่งขาย บอกเพียงว่าต้องการย้ายด่วน โดยไม่ให้รายละเอียดใดๆ เอกกับฝนไม่สนใจอะไรมาก เพราะคิดว่าคงแค่ปัญหาส่วนตัว พวกเขาย้ายเข้าอยู่ทันที บ้านหลังนี้มีสองชั้น ชั้นล่างเป็นห้องนั่งเล่น ห้องครัว และห้องน้ำ ส่วนชั้นบนมีห้องนอนสองห้อง คืนนั้น ทั้งคู่จัดของกันจนดึก ก่อนจะเข้านอนด้วยความเหนื่อยล้า
เวลาประมาณตี 1 ฝนสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ ตึก ตัก ตึก ตัก เสียงฝีเท้าคนเดินบนชั้นสอง แต่ตอนนั้นฝนกับเอกก็นอนอยู่ด้วยกันที่โซฟาชั้นล่าง เธอหันไปหาเอกทันที กระซิบว่า ได้ยินไหม เอกทำหน้าฉงน แล้วพยักหน้า ทั้งคู่ลุกขึ้นทันที เอกหยิบไฟฉาย เดินขึ้นบันไดไปชั้นสอง เปิดไฟทีละห้อง ทีละมุม ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว ฝนพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจเป็นเสียงไม้พื้นยุบตัวเพราะบ้านเก่า แต่ในใจลึกๆ กลับรู้สึกว่าเสียงเมื่อกี้ไม่ใช่เสียงของไม้ มันคือเสียงของใครบางคนที่เดินอยู่บนนั้นจริงๆ และคืนนั้นก็ยังไม่ใช่คืนสุดท้ายที่พวกเขาจะได้ยินเสียงฝีเท้าที่ชั้นสอง
หลังจากคืนนั้น เอกกับฝนเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆทุกคืน เสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนอยู่บนชั้นสอง บางคืนก็ได้ยินเหมือนเสียงลากเท้าช้าๆหนักๆ ราวกับคนเดินด้วยขาที่เจ็บอยู่ เสียงเหล่านั้นมักจะเริ่มดังตั้งแต่ประมาณตี 2 และหยุดลงก่อนฟ้าจะสางเสมอ ฝนเริ่มนอนไม่หลับ เอกพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นแค่จินตนาการ หรือเสียงจากท่อน้ำ
แต่มันก็ยากจะเชื่อ คืนหนึ่ง ฝนนั่งอยู่คนเดียวที่ห้องนั่งเล่น เอกออกไปซื้อของ เสียงนั้นมาอีกแล้ว ครืด ครืด ตึก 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 ครั้งนี้ชัดมาก เหมือนเดินวนอยู่หน้าห้องนอนชั้นบน ฝนกอดตัวเองแน่น ใจเต้นแรง มือสั่น เธอพยายามเปิดไฟทุกดวงในบ้าน แต่เสียงก็ยังไม่หยุด
แต่ก่อนจะเดินลงมา เขาหันไปมองกระจกบานหนึ่งตรงหัวบันได แล้วเห็นอะไรบางอย่าง
เงาผู้หญิง ผมยาว ยืนอยู่ปลายทางเดิน มองเขานิ่ง ๆ ผ่านเงาสะท้อนในกระจก เอกหันขวับไปดูจริง ๆ ไม่มีใคร เขาเริ่มแน่ใจแล้วว่าบางสิ่งกำลังอยู่ร่วมบ้านกับพวกเขา ในวันถัดมา เอกติดตั้งกล้องวงจรปิดสองตัว ตัวหนึ่งหน้าห้องนอน อีกตัวที่บันไดทางขึ้นชั้นสอง และในคืนถัดมากล้องจับภาพได้สิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ หญิงสาวผมยาว ใส่ชุดกระโปรงยาวสีซีด เดินขึ้นบันไดทีละขั้น แต่ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ เธอหายไปกลางทาง ไม่ได้เดินต่อขึ้นมาห้องนอน และไม่ปรากฏในกล้องอีกเลย
หลังจากคืนที่กล้องจับภาพเธอได้ เอกกับฝนเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญ ไม่ใช่แค่เสียงลมหรือจินตนาการ มันคือวิญญาณบางอย่างที่ยังวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ ฝนเริ่มฝันซ้ำๆทุกคืน ในฝันเธอเห็นหญิงสาวผมยาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ปลายเตียง ใบหน้าเศร้า ร่างกายซีดขาว
และพูดเสียงเบาแผ่ว ช่วยฉันด้วย ฉันยังไปไหนไม่ได้ ฝนตื่นขึ้นกลางดึกแทบทุกคืน ด้วยเหงื่อชุ่มตัว หัวใจเต้นแรง มือสั่น เอกเองก็เริ่มฝันเช่นกัน แต่เขาเห็นภาพหญิงสาวคนนั้น นั่งร้องไห้อยู่บนนั้น ชั้นสองของบ้าน ด้วยความสงสัย ทั้งคู่เริ่มค้นหาข้อมูลบ้านหลังนี้บนอินเทอร์เน็ต
และในที่สุดก็พบข่าวเก่าที่แทบไม่มีใครพูดถึงอีกแล้ว หญิงสาวชื่อแพรวา อายุ 24 ปี ถูกคนร้ายปล้น และทำร้ายจนเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ เหตุเกิดเมื่อ 5 ปีก่อน ตอนนั้นเธออยู่คนเดียว ทำงานพาร์ทไทม์กลับบ้านดึก คดีนี้คนร้ายยังจับคนร้ายไม่ได้ ฝนอ่านข่าวนั้นแล้วรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เธอเข้าใจทันทีว่าผู้หญิงในฝันของเธอคือใคร
นับตั้งแต่นั้นมา ฝนไม่ได้กลัววิญญาณหญิงสาวอีกต่อไป เธอรู้สึกเหมือนมีสายใยบางอย่าง เชื่อมโยงระหว่างกัน เอกกลับเริ่มไม่สบายใจ เพราะทุกอย่างเริ่มเลยเถิดไปไกลกว่าความเข้าใจของคนทั่วไป และในคืนนั้น ฝนก็ฝันชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหน หญิงสาวผมยาวเดินเข้ามาหาเธอ จับมือเธอเบาๆ และพูดว่า ขอบคุณ แต่เขายังอยู่ข้างนอก ช่วยด้วย
ตั้งแต่รู้ว่าเธอคือแพรวา หญิงสาวที่ถูกฆ่าตายที่นี่ ฝนรู้สึกเหมือนถูกผูกพันกับวิญญาณดวงนั้นมากขึ้นทุกวัน ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่เป็นความสงสารและอยากช่วยเหลือ
แต่เอกกลับเริ่มกังวล เขารู้สึกว่าฝนเริ่มเปลี่ยนไป เงียบลง พูดคนเดียวบ่อยขึ้น บางครั้งก็จ้องไปที่ชั้นบน เหมือนรอฟังอะไรบางอย่าง
คืนหนึ่ง ฝนนั่งเหม่ออยู่ตรงบันได หันหน้าไปทางชั้นสอง แล้วพูดเบาๆว่า ฉันจะช่วยเธอ แต่บอกฉันทีว่า เธออยากให้ฉันทำอะไร แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝัน วันรุ่งขึ้น ระหว่างที่ทั้งสองกำลังเก็บของเพื่อย้ายออกจากบ้าน ฝนเดินถือกล่องขึ้นบันได แต่จู่ๆเธอก็ลื่น และตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรง เอกตกใจสุดขีด รีบวิ่งเข้าไปอุ้มฝนขึ้นมา เธอสลบไปช่วงขณะ เลือดไหลจากหัว แต่ก่อนที่เขาจะพาเธอส่งโรงพยาบาล
เอกเงยหน้าขึ้นมองไปยังชั้นบน แล้วเห็นมันอีกครั้ง หญิงสาวผมยาวในชุดกระโปรงสีซีด ยืนอยู่หน้าห้องหนึ่ง ห้องที่ทั้งสองไม่เคยเข้าไป เธอยืนอยู่เงียบๆ ไม่มีสีหน้า ไม่มีท่าทีคุกคาม เธอเพียงแค่ชี้ไปที่ประตูห้องนั้น แล้วหายเข้าไปอย่างช้าๆ เอกมองตามด้วยมือที่ยังสั่น
หลังพาฝนไปโรงพยาบาลและอาการเริ่มดีขึ้น เขากลับมาที่บ้านอีกครั้ง คราวนี้เขาตัดสินใจจะเข้าไปในห้องที่ไม่เคยเปิด บรรยากาศเย็นเฉียบตั้งแต่จับลูกบิด ประตูเปิดออกช้าๆ กลิ่นอับเก่าๆโชยมา และภายในนั้น เขาเจอบางสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล
ถ้าฟังกันจบแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ พวกชอบฟังเรื่องหลอน